โอ้พี่น้องดูนกสิฮะ นกเอี้ยง ยามเย็นๆเขากลับมากันแล้วเนี่ย เยอะจริงๆฮะ ดูฮะ ไม่รู้ว่าไปที่ไหนกันมามาโม้มาคุยกันเพียบเลย นี่ ไม่รู้จะฟังใครฮะ ดู
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
เจ้านกเอี้ยงโอ้โหดูฮะ เยอะมากๆนี่ ดูนะ ก็บินหาตามต้นไม้กันฮะหาที่เกาะกัน ก็ดูวุ่นวายไปหมดฮะนะดูฮะ มีบางส่วนก็นู่นขึ้นไปอยู่ข้างบนนะนู่น นี่นะฮะ เยอะจริงๆฮะเยอะจริงๆนก เยอะกันมากๆเลยฮะเนี่ย ถ้าฟังเสียงก็รู้ว่า ต่างคนต่างร้องต่างคนต่างคุยฮะนะ อ่ะครับผมพามาชมบรรยากาศกันนะชมนกกันยามเย็นๆฮะ ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กจิตนัย Channel สวัสดีครับ